หยุดนานรอ ต้องรอคนลง
คลิปนี้เป็นคลิปที่สามเป็นคลิปสุดท้ายของการเดินทางไปเที่ยวตรังด้วยจักรยานพับ ของผม ในทริปนี้นะครับ ที่สองสองคลิปที่ผ่านมายังไม่ได้ให้ดูว่าการเอารถจักรยานพับขึ้นไปบนรถไฟ โดยปกติเนี่ยก็จะทำยังไง เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะนำเสนอให้ดูนะ รถไฟบางชานชาลาบางบางสถานีเนี่ย ยังเป็นต่างระดับอยู่ บางที่ที่เขาทำใหม่แล้วเนี่ยระดับ
จักรยานนิดหน่อย จักรยานคันเล็กจักรยานนิด
ชานชาลากับระดับ ที่รถไฟเนี่ยจะเท่าพอดีเป๊ะจะทำให้เรา
ขอบคุณค่ะ
เอารถขึ้นได้ง่ายอันนี้เนี่ยที่นี่สถานีตรังจะยังต่างระดับอยู่ ก็ลำบากนิด
อ้าวเอาจะลงเหรอ นึกว่าลงหมดแล้ว
พอขึ้นไปเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะมี <coughs> บางทุกโบกี้เนี่ยจะมี โซนของ ซิงค์ ล้างหน้า ตำแหน่งของใต้ซิงค์ล้างหน้าตรงนั้นนะคือตำแหน่งไว้จักรยานพับ ดูนะ อันนี้ผมก็ดูจากยูทูบเบอร์เดิมๆเก่าๆที่เขาทำอยู่ที่เขาแนะนำมา
เรียบร้อย
จะได้อย่าดู
นี่ก็ลง เออ หกสิบเอ็ดหกสิบสอง เออเราจะนั่งหันหน้าเข้าหากัน เยี่ยม นี่ นี่ครับ ที่ไว้รถจักรยานพับ แต่โดยปกติ นักปั่นเขาจะรู้เองว่า จะไว้ตรงนี้ถ้าเป็นจักรยานพับนะตรงช่องระหว่างซิงค์สองอันนะจะมี ที่ว่างอยู่จุดนี้ ก็ขึ้นฟรีจักรยานพับยี่สิบนิ้ว ตอนนี้โล่งเลย เราจะไปจากนี้จากสถานีตรังไปกันตังนะประมาณยี่สิบโล ยี่สิบนาที อากาศเย็นดีไม่ร้อน นะครับ เดินทาง โอ้ นักปั่นมากันเพียบเลยที่ว่ามาลงที่นี่กัน
อ่าจากสถานีรถไฟกันตรังไปที่สถานีรถไฟตรังอ่ะใช้เวลา ยี่สิบห้า นาที อ่า แล้วก็ระยะทางก็ประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบกิโลเมตร เป็นสถานีสุดท้าย เดี๋ยวมีอะไรที่นั่น เดี๋ยวบ่ายนี้เราจะไปเก็บตกที่นั่น ไปสำรวจที่นั่น แล้วก็เอามารีวิวให้ดู สิ่งแรกที่เราทำในเช้าวันที่สามก็คือ ปั่นจักรยานไปดูวิถีชีวิตของชาวประมง ที่ปากน้ำกันตังกันนะครับ
เออ เขาให้มาเหรอเธอ
เกาะนิรมิตนะ เออพี่อนง
ฮะ
เขาบอกว่าเนี่ยนั่งเรือจ้างข้ามไปไปเที่ยวเกาะนิรมิตฝั่งตรงข้ามได้
แต่ว่าต้องต้องไปไปด้านนู้นก่อน
เออ
ไปที่เมื่อวาน
เออ
ข้ามแพขนานยนต์หรือไม่ก็
ไม่ไม่ข้างข้าง
ก็พอได้อยู่นะเออ
ไม่ต้องข้าม
ข้างข้างไปกันนั้นยนต์มันจะมีเรือรับจ้าง
อ๋อเรือรับจ้างนั่งได้
เที่ยว อ๋อถ้าแบบนั้น
อ่ะแล้วเธอจะไปดูอะไร อันนี้เขามาซื้อปลากัน
เกาะนิรมิต
อันนี้ก็จอดเรืออย่างเดียว
เออจอดเรืออย่างเดียว
จอด
แค่เห็นเรือนี่ก็ตื่นเต้นแล้ว
ตกปลา จอดเดียว
เดี๋ยวจะแพนดูบรรยากาศทั่วไป อันนี้คือริมคลองที่จะเข้าไปในตัวเมือง จังหวัดตรัง เขาเรียกว่าคลองหรือปากน้ำก็ไม่รู้นะ เออฝั่งทางนู้นก็เป็นต้นโกงกางไม่มีคนอยู่ มีคนประปรายอ่ะ ไปก็ถ้ามันมีเรือข้ามฟากไป แต่ไปถึงฝั่งนู้นจะไม่มีอะไร นอกจากจะไปอีกหกกิโลก็จะเห็น แต่จะเป็นที่ท่องเที่ยวจะเป็นเอ่อน้ำพุร้อน แต่ตอนเนี้ย ถ้าเราไปแค่ฝั่งตรงเนี้ย เราก็จะไม่มีอะไรเที่ยวแล้วล่ะ แต่ช่วงนี้ ว่าตอนแรกนึกว่าฝนมันจะตกแต่มันไม่ตก แดดก็ไม่ออก ก็เลยเป็นบรรยากาศที่ไม่ร้อน แล้วก็มีลมเย็นๆ เรามาอยู่ตรงที่ เขาเรียกอะไรนะ กรมเจ้าท่าใช่ไหมเออสถานีวัดระดับน้ำกรมเจ้าท่า เดี๋ยวลองแพนไปที่เรือลำใหญ่ๆลำนั้นสิ แพนไปที่เรือลำใหญ่ลำนั้น เอออันนั้นคือเรือของกรมเจ้าท่าเอาไว้ตรวจ อ่า ตรวจตรวจอะไรอ่ะ ผมก็ไม่รู้ตรวจกัด กิจการของเรือประมงมั้ง ถ้าเกิดเรือตังเกเรืออะไรพวกเนี้ย ก็ให้บริการแล้วก็ พร้อมไปกับ ตรวจจับด้วย <laughs> ประมาณนั้น โอเค เดี๋ยวเราจะไปเรื่อยเปื่อยไปช่วงนี้เรามีเวลาอีกสองชั่วโมงครึ่ง ที่จะปั่นจักรยานไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะไป
ที่หลับนอนที่ว่าจะไปปีนังหรือจะไปก็ก็
อ๋อ
มาพักที่นี่ก่อน
จะขึ้นบางกอกก็มาพักที่นี่หนึ่งคืน
ถ้าพูดถึง ก็ลงเตรียมประมาณนั้น
ประมาณนั้น
อืม สมัยรัชกาลที่ห้า
ครับ
เวลาเขาจะไปปีนัง
เก้าอี้พวกนี้ร้อยกว่าปีแล้ว
ใช่ อืม ส่วนมากสมัยก่อนเนี่ยคนกรุงเทพเขาจะส่งลูกเรียนก็ไปปีนังไปไปเรียนปีนังอะไรเงี้ย
ไปปีนังก็ไปเรียนปีนังนักเรียนปีนังหมด
ใช่ ก็ก็น่าจะผ่านตรงนี้ไปเนาะ
ครับก็ต้องมาผ่านที่นี่หมดไม่มีที่ที่ไหนไปได้นี่คือนักเรียนปีนัง
อืม อ๋อ
นี่คือพวกพวกนี้คือพวกเอ่อบาบาหน่อเนี้ย
ครับ
เอ่อพวกที่รุ่นแรกๆที่มามากันตัง นี่คือท่าเรือโบราณเรายังไม่มีกล้องถ่ายรูปเลยฝรั่งถ่ายไว้ให้
อืม อืม อืม
เราจึงได้เห็นท่าเรือกับทางรถไฟมาเจอกันที่กันตัง
อืม อืม
ท่าเรือนี้ถือว่าเป็นท่าเรือใหญ่นะสมัยพญารัศดา
อืมใหญ่
อืม
เก็บรายได้เป็นที่สองรองจากคลองเตยนะ
มากมั้ง อืม
อันนี้คือมัสยิดปากี
อืม
ที่ผ่าน
อืม
มัสยิดปากีนี้คือมัสยิดแห่งแรกของประเทศไทยของ
มาเมื่อกี้
อืม
ปากีสถาน
ครับ
อ่า
อืม
พวกนี้คือหนีมาจากจากปากีคือหนีจากการปกครองของอังกฤษ
อืม
ก็ลงเรือหนีมาทางน้ำก็มามาขึ้นกันตัง
ขึ้นที่นี่
ครับ
ทางบกก็พวกเดินเท้าก็ไปที่เชียงใหม่
อืมครับแขกปากีเออเออ
นี่คืออ่านี่คือพญารัศดาพวกนี้คือพี่น้องที่พวกส่ง เพชรอะไรพรมอะไรพวกในอะไรพวกนี้เสื้อผ้า
อืม
ครับ
เอ่อกันตังนี้เป็นพหุวัฒนธรรมนี่ศาลเจ้า
อือหือ
นี่คริสตจักรนี่มัสยิดปากีอยู่ในแถวเดียวกันพญารัศดา
ครับ
หลังจาก
ครับ
บีบไว้อยู่ในห้องแถว
รุ่งเรืองคนเยอะมาก
ก็ ถ้าถ้าถ้าเปรียบณตอนนี้ สมัยก่อนตรงนี้ก็คือ
เป็นเมือง
สนามบินสุวรรณภูมิ <laughs> ใช่ไหมเออคนจะเข้าจะออกก็น่าจะตรงนี้เพราะว่าแต่ก่อนจะไม่มี
ที่นี่อ่ะแปดหมื่นแปดหมื่นกว่าคน
อือฮึ
โอ้เยอะ
ที่ภูเก็ตแค่สามหมื่นที่สตูลแค่สามหมื่น
เออ หมายถึงการเข้าการออก
ที่ การเข้าการออกประชากรที่อยู่กันตังนี่คือแหล่งขุดทองเลยเขาจะมาที่นี่ที่นี่เมืองทำเป็นเมืองการค้า
ต่อปี เออ เออ ฮะ อือฮึ
ไอ้พวกหัตถกรรมอะไรน้อย
อืมอืมอืม
จะไม่มีแต่เป็นเมืองการค้า
อ่า
ค้าขาย
เขาไม่ได้เข้าออกอย่างเดียวเขามาเอาของมาขายเอามา
อ่า ขายค้าขาย
อย่างสุวรรณภูมิสมัยนี้ก็คือคนเข้าคนออกอย่างเดียวอ่าถ้าเปรียบก็ไม่ไม่ไม่เชิงสักทีเดียวอืม
อันนี้ตอนสมเด็จเจ้าลำไพพันนีเสด็จ รัชกาลที่หกเสด็จ
อืม
อันนี้ตอนประธานพระแสงดาบที่วัดตังกภูมิ
ครับ อ๋อเขามีรูปให้ดูเลย
พระแสงดาบเมืองตรัง
อืมครับครับ
อืม นี่คือรัชกาลที่หก
เขาถือว่าเจ้าเมืองชื่ออะไรนะรัชดา
พญารัศดานี่คือว่าโบสถ์วัดตังกภูมิ
จะถือเป็นเป็นเพื่อนเลยใช่ไหมอ่าเขายกระดับมาเป็นเพื่อนเขา
อ่าในวัดตังกภูมิเนี่ยมีพระพุทธรูปหยกขาว
อ๋อครับ
อันนี้ท่านสร้างได้สิบสามหลังท่านโดนย้ายไปภูเก็ต
อ๋อเลยไปสร้างที่นู่นต่อ
นะครับอ่าเขาจำต้องทิ้งเมืองนี้เพราะว่าคำสั่งของ อันนี้คือระฆังทรงโบสถ์ อันนี้หนึ่งเดียวในภาคใต้ผลิตที่หาดใหญ่
อือฮึ
แต่เราร้อยกว่าปีที่แล้วเราไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนแล้วของหาดใหญ่ลูกนี้จะเพราะ
อันที่ทราบว่าเป็น ผลิตที่หาดใหญ่นี่มีสลักไว้เหรอคะสลัก
ครับสลักไว้หาดใหญ่ผลิตที่หาดใหญ่ อ่าอันนี้เป็นทรงโบสถ์อันนี้เป็นทรงจีน
อืม
อ่า นี่ทรงเหมือนกับระฆังโบสถ์
ไว้ตีตอนไหนคะ
เขาตี
ตอนเจ้าแม่
ก็ตอนเมื่อไหว้เจ้าแม่คือเป็นสัญญาณบอกว่ามีคนมากราบไหว้แล้วเจ้าแม่คุ้มครองให้เจ้าแม่รับทราบ
อืม
นี่ปากปลาฉลาม ปลาชนะนี่กระปังหา
อืม
อันนี้ปลานี่
อันนี้ของจริงวะเนี่ย
ของจริงครับสูญปลานี้สูญพันธุ์ไปแล้ว
ปากปลาฉลาม
ปลาในทะเลไม่มีแล้วเหรอ
ครับไม่มีแล้วสูญพันธุ์ไปแล้วเขามีความเชื่อมาก่อนว่ามันจะเลื่อยเรือทะเลเขาเลยเอามา
อืม
อืม
เป็นศิษย์เจ้าแม่เพราะว่าการเดินเรือปลอดภัย
อืมครับ
แต่อันนี้หนูเคยตอนเด็กๆมีที่บ้าน
กระปังหา
ใช่ค่ะแต่ไม่ใหญ่ขนาดนี้นะสีดำ
กันปัญหา กันปัญหาที่เขาทำกำไลเอ่ยแหวนเอ่ย
ๆอืม แบบเนี้ยมีที่บ้านตอนเด็ก
อืม
อันนี้คือเครื่องดีบุกส่วนมากนี้จะเป็นเครื่องกระเบื้องถ้าฝั่งฝั่งทางใต้ลงมานี้จะเป็นดีบุกหมด
มัน
ครับ
พอว่าขึ้นไปข้างบนนี้จะเป็นกระเบื้องหมด อ่าอันนี้ดีบุกร้อยกว่าปีแล้วยังไม่สตุเป็นแค่สนิมนิดเดียว ถ้าดีบุกเกรดไม่ดีนี่เปื่อยแล้ว
อืม ครับ
อันนี้เจ้าแม่นี้ตั้งแต่รัชกาลที่สองที่สาม
ครับ
รัชกาลที่ห้าเสด็จมานี้ก็บอกว่าเก่าแล้วมีปืนใหญ่พิงอยู่สี่กระบอก
หืม
องค์นี้เป็นองค์ที่สวยที่สุดในประเทศมีทั้งหมดสามองค์
อืม
อ่าองค์ที่นี่องค์หนึ่งองค์ที่ทรงวาดองค์หนึ่งองค์ที่ฮกเกี้ยนปีนังองค์หนึ่ง
อืม อืม
อันนี้เท้าเล็กแบบผู้หญิงจีน กระโปรงสิบกลีบ
อืม
ชุดเป็นชุดฮองเฮาสองชั้นแขนเสื้อยาวหมายถึงชนชั้นสูง
อืม
ท่านถืออุปานถ้าเป็นขุนนางสวรรค์ดูมือไม้ที่ถืออุปาน นี้เป็นไม้สลักนะแก่นไม้หนักมากเลย
อืม ครับ
เขาแก่ได้อ่อนช้อย
อืม
เข็มขัดหยกสองเส้นเส้นหนึ่งที่ท้องเส้นหนึ่งหน้าอกแปลว่าการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง
แกะได้มีความรู้สึกว่าเหมือน
อืม
แล้วก็มงกุฎฝงกว่างนกหงส์สีน้ำเงินคือขนนกกระเต็นมาทำจิวเวลรี่
อืม
เรียกว่าศิลปะเทียนชุย
อ๋อ
รูปสลักรูปนี้ถ้ายืนตรงๆอย่างนี้มองไปที่ท่านจะเห็นท่านลืมตาได้กระพริบตาได้
ครับ
ความรู้สึกเหมือนมีชีวิตนะความรู้สึก
อืม
ครับเหมือนมีชีวิตครับ
เหมือนมีเหมือนมีชีวิต
อันนี้หนักนะสองคนยกนะ
อืมครับ
เรานึกว่าว่าไม้นี่ถ้าร้อยกว่าปีมันต้องเบาแต่นี่มันหนัก
หนักเลยใช่ไหม
อืมแก่นไม้หนักไอ้พวกป้ายสลักพวกนี้ร้อยกว่าปีหมดทุกอย่าง
ครับ ไปเดี๋ยวไปนำไหว้เจ้าแม่
หลุนทางโน้นดีกว่า
อ่ะเออแล้วพี่นำเสนอต่อเลย
อันนี้ใต้โรงเรียนจุ้งหัวตอนที่เขาห้ามมีสมาคมจีนโรงเรียนจีน เออก็
มันมีช่วงหนึ่งเนาะเขาห้ามเนาะอ๋อ
ก็ แล้วก็นักเรียนก็เยอะแยะไม่รู้จะไปเรียนที่ไหนก็แอบมาสอนในศาลเจ้าก็ทิ้งป้ายเอาไว้ปัจจุบันก็ยังอยู่โรงเรียนนี้อยู่ในกลางเมือง
อืม ครับ
โรงเรียนจุ้งหัวโซเชียล
สมัย
โรงเรียนนี้คือส่งเงินไปที่ภูเก็ตไปสร้างอะไรนะ สร้างโรงเรียนไทหัวของภูเก็ต
ครับ
ก็มีสลักที่นู่น อันนี้เป็นชุดทรงของเจ้าอืม
เจ้าแม่
อันนี้ไม่มีคนส่งแล้วนานแล้วแต่ก็มีคนส่ง
ครับ
อันนี้คือท่านรัฐมนตรีที่มาเซ็น <laughs> มาเขียนภาษาจีน
รัฐมนตรีของใครเอ่ย
รัฐมนตรีแรงงาน
อ๋อ
อันนี้สมเด็จพระเทพ
ตามแผนเราจะปิดท้ายทริปนี้ด้วยการไปเที่ยวน้ำตกสายรุ้ง แต่ปรากฏว่า ฝนฟ้าอากาศไม่เป็นใจ เราไปได้ไม่ถึงที่น้ำตกสายรุ้ง เลยเปลี่ยนแผนเดินทางกลับ แล้วก็กลับกรุงเทพกันในวันเดียวกันเลยนะครับ ขอบคุณที่รับชมมาจนถึงตอนนี้นะครับ ขอบคุณครับ